สวัสดีครับอยู่กับผม gg tv นะครับ ตอนนี้มาเล่นเกมอะไรวะ
เก็บอะไรก็ได้ที่อยากมี
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าเกมอะไรอะ
มันมัน
แล้วก็โหลดมาเล่นไปแค่นั้นแหละครับ
มันเหมือนมันมีลงท้ายคำว่าตัวพ่ออ่ะ
เกมตัวพ่อแล้ว
<laughs>
สมัครด้วย Facebook
อาจจะอาจจะตัวเฮียก็ได้นะครับ <laughs>
สมัครด้วย Facebook ดำเนินการต่อนะฮะ
ใครจะรอให้เสียละ
ชื่อนะฮะตั้งชื่อ จี จีที
ตั้งชื่อ
วี
ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่อยากตั้งครับ
ทีวี นี่แหละไม่มีใครซ้ำแน่นอนกดไหนวะ
กดนี่
Confirm Confirm ชื่อ อ๋อ
เอาตัวเลขใส่ก็ได้นี่ เออ
จัดไป
ตึมตื้อตื้อตื้อดึมตื้อดึมตื้อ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 
ได้แล้วฮะ
ทหาร บอกฝีมือที่แท้จริงของคุณมา
เกียร์ทั่วไปหรือ
เพื่อยืนยันว่า
ทั่วไปละกัน
เคยเล่นเกมแนวนี้แต่เล่นไม่เก่ง
เออเลือกเหมือนกันเลยอะ
อย่าให้มือเอามืออย่าให้มืออาชีพนะ
ทั่วไปอะ
ยินดีต้อนรับสู่เลื่อนหน้าจอซ้ายมือเพื่อเคลื่อนที่
รู้ รู้เว้ยรู้รู้
เคลื่อนไหวพื้นที่ว่างโซนขวามือเพื่อควบคุมมุมมอง
มัน
คลิกปุ่มก่อนอื่นโปรดศึกษาวิธีควบคุมมุม
โอ้ my god
นี่คือศูนย์กลางมุมมอง เลื่อนพื้นที่ว่างโซนขวามือเพื่อควบคุมมุมมอง
ตอนนี้แดดร่มร่มอะไรก็ได้นะครับ
เลื่อนหน้าจอทางซ้ายเพื่อเดินหน้า เคลื่อนไหวหน้าจอขวา เล็งศัตรูแล้ว ยิง เข้าสู่หน้าตั้งค่าการสัมผัส ลองเลือกวิธีควบคุมแบบที่สองดูสิ
ตอนแรกมันจะให้ sniper มาด้วยก่อ
เคลื่อนไหวหน้าจอขวามือเล็งศัตรู
เอาละครับ
คลิกปุ่มยิง สังหารศัตรูด้านหน้า โปรดเลือกรูปแบบการยิงที่ต้องการเพื่อสู้ต่อ ขณะที่กำลังเคลื่อนที่สามารถเล็งหรือเลี้ยวเปลี่ยนทิศทางได้ คลิกปุ่มยิง สังหารศัตรูด้านหน้า
คิวนะฮะ อืม
คลิกปุ่มกระเป๋าเพื่อโปรดเปลี่ยนสไนเปอร์
โอ้โห
กดค้างที่ปุ่มยิงเพื่อเปิดเลน
ระดับ S เลยนะ sniper บอกไว้
กดค้างที่ปุ่ม
ใช่
ก่อน
ยิงเพื่อเปิดเลน
เลย
กดค้างที่ปุ่มยิงเพื่อเปิดเลนปล่อยปุ่มยิงเพื่อยิง
โคตรเทพอะ
โป๊ะอ่า
ปืน sniper ระดับ S นะที่มันให้มาฟรี โคตรดีอะ
เกมอะไรก็ไม่รู้ฮะแต่ที่รู้มันมาใหม่ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะฮะเขาไม่ได้จ่ายนะครับ อืม เจสคอนเฟิร์มไปเลย
ถาวรสามวัน
ยินดีด้วยคุณได้รับเอ็ม คลิกเพื่อไปยังโกดัง คลิกคลิกติดตั้งเพื่อทำการเปลี่ยนอาวุธในกระเป๋า
ใช้ฮะใช้ทำได้สวย
เฮ้ยมัน มันมันจะมีอันนั้น
ทำได้ดีนี่ ไปเข้าสนามรบกันเถอะ
สามวันค่ะ
โหมดท้าโหมดพักรบโหมดสเตอร์โหมดท้ารบทดลองพีเลือกโหมดต่อสู้ เลือก พี วี อี เลือกแผนที่เริ่มต่อสู้
มันบอกให้เลือกแผนที่แต่มันเลือกเอง
มันมีแบบโหมดสุ่ม
โอ้โห แครี่
ไม่
ลูนา
และ บอบอถ้ามันเป็นสีแดงไม่ใช่พวก นั่นนั่นนั่นเฮ้ยลบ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 
จิ๊บจอยฮะจิ๊บจอย
ปืนเนี้ย ไปหนึ่งหอ
มองอะไรครับมองอะไร
เปลี่ยนถ้าถ้าตายปุ๊บอะ เปลี่ยนปืนได้ถ้ากดต่ออาวุธ
เฮือ
เดินตายจะเปลี่ยนกระเป๋าได้ทันที นี่นี่นี่กระเป๋า sniper จะเอาไหม
มันจะดีเหรอ
ดีหรือหรือไม่รู้
ไม่เอาอะไปเถอะ
ถ้าจะเลือกกระเป๋าสามต้องเก็บให้ทรัพย์สมเพชรให้ได้สองร้อยถึงจะได้
ไม่รู้จัก gg tv แล้วพ่อหนุ่ม เอาโดนโอ้โห
น็อกเลยอะ
ท่านผู้ชมครับ ตายเลยครับ
แต่เราก็ชนะ โอ้ยกัน เอาไงอะ
อวดผลงานสักหน่อยสามารถแชร์คะแนนเจ๋งๆของคุณได้นะ
แบ็ค มัน
อะไรเนี่ย
เล
ยังมีโหมดยิงอัตโนมัติด้วยนะ
เลเวลมันบอกเลเวล
เลือกต่อสู้แบบ
มันได้เลเวลห้าแล้วก็
เลือกต่อสู้แบบทีมยิงอัตโนมัติ
จริง
พี่พี่รู้ว่าได้แต่เนี่ย
นี่เล่นเล่นเล่นแค่วันเดียวเล่นถึงเลเวลห้า
เลือกแผนที่เริ่มต่อสู้
พี่พี่ทำอะไรอยู่
รู้แล้ว ไม่ได้คนเล่นอยู่
เฮ้ยโดนฆ่า เสร็จแล้วเหรอ อะไรเนี่ย แพ้เหรอ ไม่ no
เริ่มต่อสู้
ได้หมดได้หมดครับ ได้หมดถ้าสดชื่น Surprise motherfucker ใจเย็นจาน รีบมาบุกจางจาน Triple kill ยิงอะไรวะเนี่ยเราอะ โอ้โห สวย เอา โอ้ my god โดนยิงครับ สวัสดีแอมด็อก
บ้านบ่
เฮ้อ อ้าว ได้หนึ่งเพชรฮะ อ๋อฝีมือเราก็เทพดีนะเนี่ย นี่นี่ อ้าวคิวเฉยเลยครับ เริ่มมาเราก็พาฮะ เราชนะอยู่แล้ว อ้าว สตันสิบชั่วโมงยังได้นะครับเนี่ย อ้าว
มันมันยิงแบบหลบๆอ่ะ จะได้
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม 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 ได้หมดทำได้หมดปิชาชตุ จบแล้วเหรอ อืม ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย โค้ดเหรอ อ๋อ เอเลี่ยนดูแล้ว โอเคครับ ผมขอเจ็บคลิป เอ้ย ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ